พระอาจารย์ครับวิชาต่างๆในสายพิจิตรเนี่ยอาจารย์ทั้งทั้งหลวงพ่อเงินวัดบางคลานทั้งหลวงพ่อพิษวัดขมังเนี่ยอาจารย์ได้มาเต็มๆเลยเหรออาจารย์ฮะ
ได้จากพ่อพ่อหมายบุญ
ท่านคนที่ไหนฮะอาจารย์
ท่านเป็นคนไผ่ท่าโพพิจิตร
โอ้ สายตรงเลยเหรออาจารย์
สายตรง
โอ้โห แล้วผมได้ข่าวว่าท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อเทียมด้วยเหรอครับอาจารย์
ใช่ท่านไปอยู่ที่หลวงพ่อเทียมก็หลวงพ่อมหาบุญเนี่ยเป็นคนองค์ที่ที่ที่ข่าวว่าบิณฑบาตแล้วไม่เปียกไม่เปียกฝน
โอ
คือหลวงพ่อมหาบุญ
้ โอ้โห
ก็หลวงพ่อเทียมหลวงพ่อหลวงพ่อมหาบุญได้วิชาเอ่อจักรพรรดิ
โอ้โห
ของจักรพรรดิของท่านวิชาเดียว
ครับผม
ท่านไม่ได้เอาเยอะท่านบอกไม่เอาเอาแค่นี้
อาจารย์ฮะแต่ตอนอาจารย์ลงยัน อาจารย์ก็ใช้ของวิชาหลวงพ่อเงินเหรออาจารย์
ก็มีบางส่วนฮะอาจารย์ไหวด้วย
โอ้
แล้วแต่บางทีมาผสมด้วย
ครับผมเห็นสายวัสุทัศน์เอาแผ่นมาให้อาจารย์ลงอ่ะก็เห็นลงวิชาพระเจ้าเข้าอุโมงค์อาจารย์ฮะ
ไม่ใช่เอาเรียกเอ่อ ฮอนิโรธ
เอาเข้านิโรธครับใช่ใช่ฮะเป็นผมเห็นเขาเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเงินครับอาจารย์
ใช่หลวงพ่อเตียงก็ใช้อันนี้หลวงพ่อ
โอ้
หลวงพ่อพิชก็ใช้อันนี้
โอ้โหสืบมาสามสี่รุ่นเลยครับอาจารย์
ใช่ใช่
อาจารย์ก็เคยไปนั่งคุยที่วัดพ่อพิษใช่ไหมอาจารย์ฮะ
ก็ลูกศิษย์หลวงพ่อพิชที่ได้วิชาก็มาคุยกับมาเรื่องนี้เลย
เออโอ้โห
อย่างนี้คุยได้แต่อย่างนี้คือถ้ามีวิชาด้วยกันเราคุยกันแยกแรกก็ได้
ครับผม โอ
ถ้าอ้ยู่ๆจะมาขอวิชาไม่มีใครเขาให้หรอก
ครับอาจารย์ <laughs> อาจารย์แล้วเคสจะให้อาจารย์ไปหาพระพระดังยังไงก็ช่างให้ไปคุยกันอย่างนี้ก็คุยกันไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่อะอาตมาไม่ใช่คืออย่างนี้อาตมาต้องมีศรัทธาก่อนถึงจะไป
ครับผม ครับผม ครับผม
อยู่ๆไม่มีศรัทธาให้มาไปมันไม่ใช่อ่ะ
อ่าฮะ
อย่างหนึ่งอย่างที่สองไปเกาะกระแสดังมันไม่ถูกอ่ะ
อ่าครับผม
คือพระนายโยมอย่าอย่าดังอ่ะนะให้ไปเกาะกระแสให้ตายมันก็ไม่ดังถ้าไม่มีดวงทางนี้
อ่าฮะ อืม ครับอาจารย์
ใช่ไหมคือคือคือไม่ใช่อยู่ๆแล้วไปเกาะกระแสดังโยมพระดังๆเยอะแยะ
อืม
แล้วดังกี่วันดังกี่เดือน
ดังกี่วัน ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วตกไหมถ้าตัวเองไม่ดีจริง
อาจารย์ครับผมว่าเกจิโอ้โหมันไม่ใช่สร้างกรุงโรมภายในวันเดียวนะครับอาจารย์พระเกจิเนี่ยอาจารย์นะ
คือ คือสมัยก่อนนะโยมมันจะขึ้นเกจินะมาถือว่าเขามาไวนะ
ครับ
โชคดีโชคโชคหรือโชคดีหรือโชคร้ายไม่รู้นะ
ครับอาจารย์
เพราะพออาจารย์ไหวสิ้นมาจริงๆมาไม่เอาเรื่องนี้นะ
อืมฮึอืมฮึ
เพราะมันไม่อยากเป็น
ครับอาจารย์
พอเห็นอาจารย์ไหวแล้วมันสงสารท่าน
อืมฮึ
มันจะคุยกับกับอีกองค์นี้อยู่วัดลาดดาก็ไม่อยากเป็นทั้งคู่
อืม
เฮ้ยเอ่อวันหนึ่งที่อยากที่เป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่ง ลูกศิษย์หลวงลุงไหวที่เป็นพ่อภาษาเนี่ยมาให้ให้มาถามเรามาว่าท่านได้ไหม
อืมฮึ
ช่วยหน่อยเอามาก็ช่วยพอช่วยเสร็จก็ขอสร้างพระ
ครับ ครับผม
นั่นแหละก็จะเป็นเรื่องทุกวันนี้จบจะไม่จบไม่สิ้นทุกวันนี้แหละ
โอ
แล้วอ้ย่างหนึ่งเห็นความโทรมของวัดเรา
ครับผม
ก็ก็ยอมต้องยอมเสียสละเรียกเสียสละไม่ได้อยากดัง
อืมฮึ ครับอาจารย์
คืออาตมาทำว่าอยากดังไม่อยากดังวันนี้ดับมันก็ไม่เดือดร้อน
อืมฮึอืมฮึ
เพราะมันไม่ได้สนสนใจเรื่องพวกนี้
อืมฮึ
อยู่กับตายนะคู่คู่กันโยม
อืมครับผม
ดังกับดับก็คู่กัน
ครับ
ถ้าทำตัวไม่ดีเมื่อไหร่มันก็ดับเมื่อนั้นแหละ
อาจารย์ครับแต่พระผู้ใหญ่ก็ชอบใช้งานอาจารย์เหลือเกินนะฮะ
ก็แล้วแต่ฮะ
ชอบนิมนต์อาจารย์ไปทำพระอย่างงู้นอย่างนี้โอ้โหถึงอาจารย์จะอยู่แบบนี้นะ
ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร
หน่วยงานข้าราชการก็นิมนต์อาจารย์ตลอดเลยนะอาจารย์
ก็ก็หลายที่ฮะ
ครับโอ้โหอาจารย์นี่
ปปสก็อาตมา พระพระประธานในโบสถ์ในในในหน้าหน้าหน้าตึกนะอาตมาเป็นคนสร้างให้
ผมอัศจรรย์แต่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับไม่ทำไมต้องให้อาจารย์ทำพระให้ด้วยนี่ผมงงมากครับอาจารย์
เออมันจะมาจากอาจารย์วิชัยฮะ
ครับผม
ฮะ
โอ้โหงานใหญ่งานใหญ่อาจารย์ไปนั่งเสกในวัดเบญจมบพิตรเลยเหรอครับอาจารย์
สองรอบสามรอบทั้งหมดสามรอบ
โอ้โหแน่นอนครับอาจารย์ครับผมไม่สงสัยแล้วครับอาจารย์ฮะนมัสการครับผม